มาดูเรื่องนี้กันหน่อยผู้ชายคนหนึ่งเครียด
แต่ขึ้นเป็นยังไงก่อนบนศาลากลางเนี่ยหลังคาด้วยนะ
เขาคงมีวิธีเพราะปรากฏว่าขึ้นไปแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเจรจากันตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดอ่ะ
โอ้ อืม
จนฟ้ามืดอ่ะมันก็โอ้ยสโลสเลกันเต็มที่แล้วกว่าจะได้ลงกันมาทุลักทุเลพอสมควรกับเรื่องราวความอัดอั้นตันใจที่เดี๋ยวคุณสจีต้องช่วยเขานะ
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวไปดูภาพตอนขึ้นไปหน่อยอ่ะเนี่ยจับพลัดจับผลูขึ้นไปแล้วนี่คือศาลากลางจังหวัดสุโขทัย
อยู่ลำโพงให้ผมไปเลย
เนี่ย นี่เมื่อวานนี่เองนะ ผู้ชายใส่ชุดขาวแบบนุ่งขาวห่มขาวพูดอย่างนี้ ขึ้นไปพนมมือเหมือนกับจะสวดมนต์อยู่บนศาลากลางจังหวัดสุโขทัย
อืม โอ้
ความสูงเนี่ยเขาบอกห้าชั้นห้าชั้นสมมติตีชั้นละสามเมตรโอ้ก็สิบกว่าเมตรเหมือนกันนะ
สูงอยู่นะ
ทราบชื่อคือนายณวนนท์เป็นชาวอำเภอกงไกรลาศ เจ้าหน้าที่เจรจานานกว่าสามชั่วโมงสุดท้ายยอมให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยขึ้นไปรับตัวลงมาเพราะเขาบอกมีตำรวจนายหนึ่งเนี่ยก็ไปเกลี้ยกล่อมแล้วพูดจากันรู้เรื่อง
เออแล้วเขาเครียดเรื่องอะไรอ่ะคุณ
เออ เครียดอย่างนี้ ตัวเองมีที่อยู่
อ่า
ไอ้ที่ข้างๆขายที่ให้นายกอบต
อ่า
เขาก็ซื้อไป
ค่ะ
พอทางนายกอบตซื้อไปเขาไปรังวัดที่ดิน รังวัดไปรังวัดมาที่เขาหายไปสามงานกว่าคือประมาณสักเกือบเกือบไร่เหมือนกันนะสามงานมันสามร้อยตารางวากว่าแล้ว
อุ้ย นี่หายไป
ที่เราหายที่ของเราหายไปเกือบไร่เป็นเรายอมไหม
โอ้ไม่ยอมหรอก
รังวัดกันยังไงทำไมที่หาย ก็เลยไปยื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมว่าที่ดินของมารังวัดแล้วที่ผมหายเงียบไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ เงียบ ท่านคือที่ช้ำใจหนักคืออะไรรู้ไหม คนที่ไปแจ้งคือแม่เขาแม่ไปแจ้งความไว้ทนายความมาบอกให้แม่ไปถอนแจ้งความซะโดยไม่ทราบสาเหตุไอ้คนเราก็มืดแปดด้านไปหน่วยงานไหนก็มีแต่คนปิดประตูใส่หน้าแบบนี้สุดท้ายก็หวังให้ศาลากลางจังหวัดมันเป็นที่พึ่งแล้วกัน
เออ
ปีนขึ้นไปเลยเสียงเรามันจะได้ดังขึ้นหน่อยเอาดังแล้ว
ก็ตัดสินใจขึ้นไปแบบนั้นคุณผู้ชมคะทีนี้น้องชายของนายนวนนท์เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้ทำเป็นสนามไก่ชนแล้วก็เคยคุยกับนายกอบตคนที่ซื้อที่ดินข้างเคียงไปแล้วนะแล้วก็มีการตกลงว่าจะแบ่งกันคนละครึ่งแต่ก็ไม่ทำตามคำพูดที่ผ่านมาเสียเงินนับแสนบาทกับคดีความและก็ยังเสียกำลังใจจากความไม่เป็นธรรมจนต้องติดคุกรวมทั้งไม่ได้รับการเหลียวแลเออพี่ชายก็เลยหาทางออกไม่ได้ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ
พี่ชายผมเข้าไปตามหน่วยงานอะ ไปให้ช่วย ก็ไม่เห็นมีใครเข้ามาแล้วเงียบไปตั้งนาน
เป็นอีกส่วนหนึ่งทำให้เขาเครียดใช่ป่ะ
ครับไปหาหลายหน่วยงานแล้ว แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาช่วยโดยที่ไม่มีการแบบไต่สวนสอบถามพยานรอบด้านของจำเลยเลยครับ จับขังคุกแล้ว
แล้วแกถูกขังเลยเหรอ
ขังเลยครับขังคุกแล้วผมเนี่ยเป็นคนไปประกันตัวแกนะผมไปทำหนังสือวิ่งทำหนังสือขึ้นลงขึ้นลงวันนะทั้งวันอ่ะ
ที่
นายนวนนท์ตอนนี้รักษาอาการเครียดอยู่ที่โรงพยาบาลสุโขทัย ก็มีทีมจิตเวชคอยพูดคุยรักษาอาการกันเดี๋ยวจะดูเรื่องของร่างกายด้วยแต่ว่ายืนยันแล้วว่าไม่ได้มีอาการทางจิตเวชแต่น่าจะเกิดจากความเครียดสะสมดังนั้น เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปช่วย ทำความจริงให้กระจ่างโดยเฉพาะ
อืม
สำนักงานที่ดินถูกไหมเพราะเป็นคนไปรังวัดก็เดี๋ยวไปเทียบกันกับแผนท่งแผนที่
ค่ะ เออ
อะไรหายไปก็เอาคืนอะไรไม่ถูกต้องก็ชี้แจงเขาไปเสียมันจะได้จบๆกันไป
เออ ค่ะ ทุกอย่างต้องโปร่งใสนะ ก็ต้องเห็นใจเขาด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ